เดตะลิงไงไปแค่เตนะจากก็เลยแต่ละวิธีแล้วปรับมือแล้วปะก็ยอยก็เลยอาราชโมลุตะเกวิดองกว่าเกี่ยวคอตะก็ตีตะก็โตแล้วอติลบจะเนี่ยหมออเตราเตเลยค่ะเนี่ยกว่าปะก็น่าเซมันจะบาชโมพ่อทีบาตะบาคลอยตามมาจะเนี่ยมาแต่จากเขาเลยแต่โป้เลยปลายอนเลยจะรับลอกค่ะปลายอนนี่แม่ถ้าสมมุติว่าปะแกนั่นไงปลายอนคือมันจะเดโมยเขาสังคมเลยอาตะเกเนี่ยปะตะเกพ่อขี่ปะก็แลพ่อขี่จะเนี่ยหมอ ปะก็ได้แลแต่ถ้าสมมติว่าเมื่อที่หมอปลายอนจากเขาเลยอัตโตระตะเกบาชโมตะเกนี่เมื่อกว่าปกติแลเทบาแลด้วยกว่าเทบาชมูพ่อขี้บาปะก็น่าเนี่ยก็น่าเป๊ตาเตเวดหมอเป็นหน้าว่าตะเอ้ยเดี๋ยวมื่อเตว่าเดี๋ยวบ้านนึกเป็นหน้าตีเดี๋ยวก็น่าละดีนี่เราเมื่อจ่าเดี๋ยวเทบาชมูพ่อขี้เทบากว่าชมูจะเขาละเตเวแล้วนี่มาขี้เดค่ะแม่แต่ดาวกว่าเนื้อโตตัวนี้กว่าโตตัวเสียมจะเทบาใส่อารมณ์มาดบาแต่จะเขาละเตนะกว่าตาเลอาเตเรเราเนี่ยแม่มุกว่านึกแบบเปลี่ยนมันก็จะอารมณ์สมมติให้เตนะเลอาเตเรให้เตคู่เตเฟนะเดี๋ยวหมอกว่าเตไก่ละเลแกละตันนก็มันจะที่บัใส่อารมณ์เด้อที่บัใหม่ก็เลอเตวคันนึงก็น่ารับันซัดมือนี่มาจากก็เลยร้อนตัวจะนี่หมอแต่ละนมุตัวตัวนี่ตัวตัวละมือชูละละที่บัใส่อารมณ์ที่บัใส่ใจเอาดีนี่มาวิลอปก็แลเซอร์ค่ะเมียแต่ละกว่าปก็ดีแลนี่บัคีมองเงี้ยคิดดีๆเลิกว่าตากตัวละติดลมในเฮมาเกจะละประโยชน์จะก็อ่ะคือนี่มอตากตีตากตัวละเตนะละตะเกไม่ได้ไม่เตปะก็คือละตะเกนี่กว่าเฮมาเกแต่ละเกประโยชน์เมียจะก็ปลายอนนี่กว่าจะก็อามาฮัตเตปก็มามือไม่ได้มีก็โอรินาเตที่จะรู้ก็คือเตจันปะชั่วโมงละคือว่าเออปะไกนี่กว่าปะพ่อคิดเสียปะไว้ใจเรื่องนี้หมอเด้อแต่บ้าบัวระแล้วกว่ามาใส่เรื่องกว่าเรื่องนี้ประโยชน์หมอเลยอเตตากโตละติดลบจะเนี่ยฮะเตอินตานี่ดินินสิญญาเดหมอเลยเออปะไกนี่ปะหาพ่อคิดเสียบ่ตัวดินี่นี่มือเดนี่นะก็เตว่าดินี่ วิดอปก็จะลุยค่ะเนี่ยถ้าสมมติว่าปะก็น่าไม่ได้แก่เลยปะแบบเปลี่ยนมาตากโตแล้วว่าปะเตสกอยเขาเปลี่ยนบทสนทนาเนาะหมอกว่าเตเขาเลยอามื่อเตเลยกว่าอาเกว่าตาเลตบาเมียเนี่ยกว่านั่นก็น่าไม่ได้แก่เลยกว่าชวนคุยเรื่องก็คือหมอชวนคุยเขาเลยแลมาปุมาบาลาไม่ได้ไม่แต่มือแต่นี้แล้วหมอมือเขาเลยตาเล่แลก็แลจากเขาเลยก็คือเรื่องหมอแต่ไม่เตะกี่ถึงกว่าตาเตะกี่แล้วนี่มาใจเลยค่ะเมียแต่ดังกว่าปกติแล หากคือมาจากเขาเลยปกติแลขอบเขตเลยกว่าสร้างมันความสุขจังเนี่ยแต่ละปะโม่เด้อกว่าปะงยอละติดลบสถานที่ละติดลบเนี่ยปะมาปะเมื่อมาใส่เนี่ยก็มือเขาหรือเปล่าเนี่ยเพื่อสะสมความเครียดเนี่ยบ่บาคือมาจากเขาเลยตลอดละมือถ้าคือยองก็มาเลสตอไม่ได้เมียก็เลยตลอดเลยเออพวกกว่าปะกยอดีโตบะฮะตัวกว่าเตก็ติเตก็ตอ แต่สกอร์แล้วก็คือได้ใจอะไรดูหมอปกติแหละที่บ่าโอรอดีนี่มากว่าถ้าสมมติว่าปะโมตลอดจะรอเมียก็น่าเตแกเลนที่สัญญาณสมัยเราโอรบะไกเดแต่เย็นตันแต่แลมีกุสเกเดก็น่าได้แกน่าจะแต่เวก็ไม่ใช่ก็หาบ่หาคือตลอดแล้วก็คือตอตโลบัวจะนี่มาหมอ นุ้ยนะคะแต่ละหุ่นกว่าปกติแลโอ้สกอมาเซมาจากหุ่นกว่าปกติแลที่บ่าเอาใจไปผูกอยู่ก็แล้วกว่าที่บ่านะคะเนี่ยรันแลที่จากเขาเลยโปสกอร์บ่บ้ามาสกอร์เดิมเนี่ยจากเขาบ่าค่ะว่าปะนุ่งกวนเต้นเงตัวที่บ่าหน้าชมอที่บ่ามาจากเด้อหุ่นกวนซาตาพระเนี่ยที่สี่หมอนึกบ้าสกอร์บ้านึกบ้าอาศัยแล้วจะลาจะลาใช่ไหมโอ้สกอร์ดีเนี่ยแต่ไม่อยากเขาเลยหุ่นกว่าโอ้เราก็มาชีก็หาแล้วก็หน้าดีเนี่ยหมอนึกบ่าแยกแยะเด้อบาหมอเลเวลาเราเลยนึกบ่าโอ้เด้ออ๋อนึกบ่าโอ้เด้อจะนี่เด้อหมอ วิดอยคันเตระเวจากเขาเลยวิธีนอกจากเกระปกยอเลยคิดบวกเราเธอเลยคันแม่แต่ละนบาหุ่งกว่าหาคือหมอตามมือตาคือเรื่องว่าอุมาเล่นสาระเจอหาคืออยากความสุขจากสิ่งรอบตัวแล้ววิดอยกว่ามืออะคืออะไรไปเล่นซาแต่มีเขาเด้อมือปก็คือเฮไม่นั่นแล้วมือเลยปก็คือมามือน่ะจะดีหมอจากเขาเลยคือกว่าเฮเตระมือเลิกว่านันนี่ท่อจะหมอแต่มีหมอนนอกจากเด้อในบ้านมันนี่เราเป็นสารหมอนบ้าหาคือเราไปความสุขอย่างเลิกว่าปกติแหละ นิสัยอย่างนี้หมออาจจะคีได้กว่านั่นบาฝึกคิดบวกกับทุกปัญหาจะขอเลิกปะเมื่อที่นาตากลีมาบ้าชั่วโมงพาเราจะเลิกเรียนหมอแบบมองโลกในแง่ดีแล้วจะหมอตากว่าจะขอเลิกตันนาตากลีจะเฮลวาเซเรอากเล่ละเวเซหมอจะมีละเศร้าเดว่าพลูโจริเนมา สวัสดีค่ะนี่บาเชื่อมั่นแล้วพนก็จะบ้าเตลนก็จะหมอรบาสิ้นวางว่าปูบาหน้าแล้วพนก็จะเนี่ยเออแต่นาตากลีเนี่ยเปิ้นเนี่ยกว่าบ้าผ่านเดละเสลตาแต่นาตากลีบาขนาดหน้าดีเนี่ยกว่าปกติแล้วผ่านบาลีดหมอตันนาตากลีชิโกชิแกดีเนี่ยบ้ามาเดละเซบ้ามองข้ามอบ้าที่ละเวลาทางออกหมอ เวลาลุยค่ะแล้วบาสนใจกว่าปกญอเลือเอาความคิดโลบาจะก็ปฏินาตากลีปกญอแล้วก็พ่อก็ปาละเขาเตละไปเออเออแต่นาตากลีแล้วบ่ทีนี่ปกญอที่แบบไปน้องกะบานอกจากนี้กว่าที่บาลซ้อนในอีนี่ผ่านไปที่ในบ้านหน้าเราแต่บาชมละนาหมอนาเด้อ นมชมละนาละนาบาละนกอรมจะมชมละแต่ใครเนี่ยอาบากีบาดาเราไปกว่าปะพานเสเกละตนาตากลีเลบาที่บาเราก็กะเราปญอจะบามุตลอขีเดบาตสิญญาเดมอเลบาเชเทเลจ้าลอ มีดอกก็ได้เลเซ่ค่ะแต่ละบาออกกำลังกายแต่เสร็จแล้วก็มือเล่นซาชูเนี่ยกว่าเนอะนั่นก็จะนั่นโลเนี่ยบ้าชูเดมอแต่ไม่ได้ซาซาชูหรือค่ะว่าปร่างกายเนี่ยบ้าพร้อมเนมอภาษาภาษาหรือร่างกายเนี่ยกว่าบ้ามาสกอร์บลอคอร์มอนี่กว่าจะเขาบาลาบมุชเกมาบุร่างกายบลอยได้ปีว่าแต่บลอยได้ปีจะมอบาลาเรื่องกว่าร่างกายบลอยไปเป๊เมื่อจากภาษาบาเติ้ลเนยหรือมอภาษาในเกคออาเกแล้วจิตใต้สำนึกว่าคอยสั่งการก็จะหมอต้อยจะก็ปนอกจากในร่างกายแข็งแรงนั่นเองมันจะเด้อหุ่งกว่าในสามมุตชุนชมโมนะจะก็ ที่ละนะตะกี้ชิโกชิแกนั่นเด้อปีนี้กว่าในร่างกายและป้อนสายขีดหมอ อีกคันเตเวจะก็แล้วบ่ให้เวลากับธรรมชาติหมอเบาเลยจะก็เลตับเราเนาะเนี่ยโอเลยกว่าตะบะโอโลกโซเชียลไรเลยหมอจะก็โลกโซเชียลแกละค่ะมีเลือกว่ามือจะก็เลภาษามือภาษามือตาบาค่ะในโลกโซเชียลบุญไปที่นี่ภาษาตะมือหมอจะก็กว่าเราเข้าบะละล่าจะบาสนใจสิ่งภายนอกระดาโอเดินนอกจากสนใจก็เลยธรรมชาติในก็กว่าก็ซา อาแต่ก็ซาทองกว่าซอซอระบิดองกว่าชั่วโมงนั้นเออเออเป็นความหมายของชีวิตในเกณฑ์ตลอดนั้นบาจัดสรรแล้วนอกจากเวลาเลยบะนุ้ยในคันแต่ละที่บาฟุ่มเฟือยที่บาสวมจีระได้เลย อาแต่ละภาษาสวจีระในมือจากเลย ปะสุมุสามุยปะก็มามุทอร์บะบะมุยแมงก็มามุทอร์บะกามีนั่นเนี่ยโอตกุยสับเรืออะไรชั่วโมงไปเออเปรียวอะไรใครเล่นกว่าลอยก็มาเขามอก็ชั่วโมงมาคุณสาในก็คีบเลยคีเลยแต่มั่ว ซาจีเนี่ยสัวแต่เริ่มมือเลนุสู้มือสามมือมันสันสายเปล่ามมาละจะเลตะมุลอทุเลสังก็มาจะนี่แล้ว วิลอคอได้ใครแต่นั้นบายอมรับมองกว่าปกแลความผิดพลาดที่จะเลิกความผิดพลาดปรยอเราก็กอารานะเกจรานะเกว่าจะเดิมขึ้นเราเดินบ้าที่แบบความผิดพลาดก็กันมออาแต่นั่นคือนั่นคือชีกันความผิดพลาดบ้าอุปกรณ์เนี่ยอาจจะบาก็จับรามา อาแต่ละความพลาดเมื่อนั่นจะก็เลิกชมมูละตุ้มมือจะในนี้มื่อจะเดินเดี๋ยวบ้าบ้ายอมรับเนี่ยแล้วเออถ้าใครนี่กว่าอารมณ์มาดีกว่าไม้แล้วซออแล้วซอนหมอเขากว่ากว่าเลิกกว่าสัญญาปาในสมาธิเราวางแผนเราชีวิตได้ไปดอชั่วโมงเลิกสมาธิเราต้นมือเลิกบรรลุมาเราเด้อหมอ คุยกับใครจะดังกว่าประบา จริงจังมาดูความรับผิดชอบที่จะเลือกความรับผิดชอบมันอุดด้วยใจหมอจะเขาเรื่องหน้าที่หมอแกเรื่องประมาณหมอแต่เขาเลือกความรับผิดชอบหรือแกสอประบากว่าเฟียประบาเมาจะหมอจะเขาความรับผิดชอบเนี่ยปกยอบากันเนี่ยกว่า ความรับผิดชอบอุราดหมอจะเขาเริ่มแบบมาได้บากว่าช่วยโพบากว่าช่วยลีไม่ได้ไม่กว่าจะเขาเริ่มอารามหน้าที่รู้จักหมอจะเขาเริ่มปูสุกเดือดหรือจะปกยอกันอาบ้าเกเราจะสาวหลังกันมาไม่ได้ไม่ปุ๊บโมหรือบ้าเกตาป้าเลยอาบ้าเกสาวหลังปกยอไม่เล่าเกสาวหลังในความรับผิดชอบบ้านราเมียได้ดอ พวกว่าแต่ดาม ปกยอเรื่องกว่าความรับผิดชอบไรบบักคอยให้กำลังใจเราจีจากเรื่องกว่าแต่เป็นความรับผิดชอบที่ราบตามาที่ราหนอบาลาลาเดี๋ยวต้องการกำลังใจเย่ วิดอปกติแหละคาริชีแบบแบบควบคุมนักจ้างกว่าราชโมแต่ปตาชโมยาอุเซก็จัดหมอบาลาเนี่ยเตลเออจะจัดชโมราบ้ามันจะสุดท้ายเลยบาเกราบีเราไม่เสร็จแล้วก็มีเนี่ยบากาบ้าชโมราบากาเนี่ยพี่พูบากาชโมราก็มานับเรานู่นเสร็จแล้วก็มีเนี่ยกว่ามีเนี่ยบาชโมแล้วจะดับลูจ่าเสร็จแล้วก็มีเนี่ยคุณนุ่งเนี่ยชโมอันตาแหละติเล่บาตสิญญาดหมอบากาเรื่องว่ามีแต่เนี่ยชโมดาราบาอ๋อแล้วจะสิมีแต่เนี่ยหมอแต่ละบาบาก็จะความคิดบาชโมเนี่ยบาชโมราปีมันจะได้บาชโมติเลอานาบาบาแต่ถ้าก็เต้กว่าชโมก็จะแบบสิญญาหมอบาลาบาเตเลโอ้ถ้าใครจะชโมหรือบ้าโอ้โอ้ละละกิเกเกนี่ลังคนนู่นหมอบาบาควบคุมหมดเลยนี่หมอบาเมื่อเราเป็นนกจ้างกว่าละชโมตะกะคือเลห้องกว่าอามือด้วยจ้ะบาบาแลจะขอเกวจะขอไปจีนเห็นได้กว่าชโมแล้วก็คือได้จ้ะจะบาชโมเลยปะข้อผิดพลาดไม่ได้มีเขากว่าตาเริ่มมือปะเครียดจะนี่หมอ ผู้กว่าที่ชีดคันเดดาเตจะเขาเลิกทุกปัญหาในมีทางแก้จะเขาเลิกตานาตะกลีก็จะนี่กว่าปะกว่าแหละทางแก้ว่าแบบแต่อย่างเงี้ยว่าที่นั่งไงแต่นาเราที่เรามาจากมันนี่เนี่ยว่ากว่าบ้าปูเพลย์อ่ะเมียแต่มีเราเศร้าเราตลอดไปว่า ผู้กว่าปะกว่าแหละ ปะบาปะกว่าแหละพยายามเมื่อเราเป็นนอกจ้านี่กว่าหาครูเธอกว่าตามกว่าจะเขาเลิกทางออกจุลเสดหมอหรือบาจมปลากเรือจะเขาเลิกปะตาลมมีลมมาแต่ว่านี่มาวิดองกว่าที่ชีคีใครในอาเตราปะบาปฏิเสธให้เป็นหมอจะเขาเลิก แต่บาเออเราประโยชน์ก็จะว่าแต่ก็จะเนี่ยกว่าปฏิเสธเราเสียหมอแต่มีเขาเลยภาษาเสียน้ำใจเมียเสียเลยปะก็มาลาจะมีแต่มีเนี่ยปะชมมอสิแม่บ่มาละกันเนี่ยอาสนะแบบว่าสุกินุ่งกว่าแล้วสุญญาปาเนี่ยประมาณดีเนี่ยกว่าสักเออกว่าจะเขาเลยอปัญหาก็ตามมาทีหลังมุชมวยเขาแล้วมวนบ้าแต่เออจะก็จะหมอแต่ประโยชน์จะว่าปฏิเสธประโยชน์แต่ไม่เลยภาษาเออเราช่วยหมอมันจะชอบลอนซะตลอดเวลาแบบแบบเราได้เป็นน้องกันจะเมียหุ่งกว่าบ้ารู้ใจเขาแล้วปฏิเสธไปก็คือเวลาคุยเขาเลยแต่มุตะคุยเหี่ยวว่าจะนี่หมอ
ตโมสานาละเยเนทีบานาปากญออากาตะกระละเป เนทีลอสา ในโตนโดนายสาโอนาเตกายสาเอบานาโกมือนีหาชุโมเกเท นา ว่าโอละนอเก เอ้ยเนกโชโมดีโซยาเจปตาเอลอาเกทออาโลเล โลเลโลเลปตา เฮ วีเนทีบาลอซา ตาบูตาบาเสปราเฮแกเวจาอี เนกโชโมเจ ปตาเอลปโอคอ เนกตาโอบุลอตาคีกาทอโบ เนมออี บาลี บ่น่าเสือเนาะว่าอ้ายสิพอฮักแท้นอกจากพ่อกับแม่ ก็มีแต่เจ้าหันละเด้ออ้ายว่า อดข้าวก็ตายขาดเจ้าก็บ่ได้สันดอกว่าเบิ่งแย่งกันเด้อล่าให้สมบุพเพเฮาห่วมสร้างมาเด้อว่าโอละนอเก เอ้ยเนกโชโมดีโซยาเจปตาเอลอาเกทออาโลเล โลเลโลเลปตา เฮ วีเนทีบาลอซา ตาบูตาบาเสปราเฮแกเวจาอี เนกโชโมเจ ปตาเอลปโอคอ เนกตาโอบุลอตาคีกาทอโบ เนมออี บาลี ว่าโอละนอเก เอ้ยเนกโชโมดีโซยาเจปตาเอลอาเกทออาโลเล โลเลโลเลปตา เฮ วิเนทีบาลอซา ตาบูตาบาเสปราเฮแกเวจาอี เนกโชโมเจ เปิดตาเอลเปโอคอ นิกตาโอบุลอตาคีกาทอโบ เนมออี บาลี
เดบราสักมีก็เตอไปดิหมอเดอีคาปแกเตตอจากเลปแตงงอนหมออีคาเตจากเลปกยอนลักษณะก็เลแกปกยอนเลความคิดติดลมจะนี่หมออาโก้เดไปชีเซจาหมอเลคืนนี้นี่ไง อาเตราเตอเดคาในปกยอนเรื่องกว่าอาความคิดติดลมนั่นก็แกปกยอนลักษณะอุดาแก อาก็ชมวยได้กว่าตาเตเรก็เฮโอจะนี่หมออาสุขภาพเตเรกว่าก็นี่ก็เลปกยอนกว่าเฟอจะนี่หมอแกก็เรื่องกว่าปกติแล้วเตเรนี่นี่ก็ซาอุลอซากว่าหมอ ฟีดองกว่าคิดคันเตราเกราปกญอลงกว่าอาเจ้ากี้เจ้าการนะจะนี่จะก็เลยไอ้อีกระแกมือมานะนี่ค่ะนี่ค่ะหมอจะก็อาเต้นะนั่นบามานะดีนี่ดีนี่หมอกว่าอาชมวยจะก็เล่นตาชมวยเนี่ยแต่บาจะเนี่ยหมอบามาบาหมออาราชมวยก็จับราหมอเวลาซื้อเลยค่ะเนี่ยกว่าปกติแลอาก็มาพ่อหมอนก็จะมาตรฐานและตั้งว่าไปจะก็เลย จะก็แล้วก็ชมภาพไปหมอจะก็เลยปกญอแล้วเรเนี่ยบามาซาติลอดีลอวีอาก็เมื่ออาก็มาจะนี่หมอเวียก็เต้นะจะเลยเนี่ยบามาซาติยอยเสเรื่องกวนก็เรละเนี่ยเมื่อตมาดิเนี่ยอาตเรมาบาเวียก็เก็บปญอละซาอุละหมอซาอุลันตมาพ่อคีอาซาอุเรื่องกว่าปกแลนึกตึกกันนาวจะเลยหมอลุยจะคันเตเวจะก็เลยฮกว่าเก็บปญอตตัวละโลบา อาตเตละนก็จ้าคือโลโลหมอซาอุเด้อพุ่งกว่าปอามเตละนก็จ้าคือโลโลแต่ดอปกญอก็เตคู่เตเฟียดินี่มิตเมปญอเตละตะคือจะนี่หมออาตหาตัวละโลโลบาใจเลยค่ะเนี่ยเกระปญอละมองโลกในแง่ร้ายจะนี่จะก็เรื่องกว่าปกญอเรื่องกว่าปกติแลอะความคิดติดลมเนี่ยก็กว่าละเลือตะคือก็จับปลาเราชโมละเท่งกว่าอาจจะบ่าอาจจะชโมจะก็เริ่มก็มาจะมีจะมีชโมได้อาก็เกิดข้อผิดพลาดจะเนี่ยหมอชโมได้ประมาณดีเนี่ยอาจจะบ้าบ้าบ้ามาก็แล้วก็คือได้จะแบบป้องกันเราภาษาดีเนี่ยดีเนี่ยหมออาจจะชโมเนี่ยก็ไรดีปะก็คือหมอ คือเดค่ะเนี่ยอะก็คือในเทตาเตเกเฮโอบาจะก็เลยขี้เอกว่าขี้ก็เลยตาก็ตีแล้วก็โตจะก็เลยตาจะบาดบานเฮโอนะก็จะราดไปดหมออะก็คือก็เรื่องกว่าตาก็โตแล้วชมเลยอะเตเกเตเกเนี่ยกว่าเฮโอนะก็จะได้บิดอเฮเตเกนาหมอเฮมาไว้ที่นี่ที่นี่เฮนึกว่าเตจะก็อีนึกว่าอะไรค่ะอีเตเกเนาะจะเจมาบิดอกว่าอะก็มอนะชมพ่อขี้เมีย วิดอนุยค่ะในแกอะแกปะกญจะก็เลยอะอ่อนไหวง่ายจะก็เรื่องกว่าจะก็บ่มือตัวเราชิชิเมียกว่าอะก็เกปะกญจะก็เลย อะประชดาไม่ได้เมตัวตมือดหมอวิดองกว่าปะก็จะแหล่ข้อระคันเกประยอนอีกละเกที่จะก็เรื่องกว่าปะกญแล้วความคิดไม่ติดลมกว่าอะไรตบานไม่คิดนั่นมันเนี่ยชั่วโมงที่ตาตบานหรออะก็อีกละโน่เลยนะก็เต้ก็เล่นแต่อีกยันแต่แลมีกุศเกดหมอ วิดองกว่าก็มือจากก็เลตาตบลูจันมือก็เลยปะกว่าปะกะคือเกจะเนี่ยอะเต้นะจะก็มือเล่นชั่วโมงลอยซาเกดีนี่ วิดองกว่าฟรีคันแต่ดังกว่าอะตะคือเราจะกว่าอะอะโอ้ได้นก็จะตันลอเนี่ยจะก็โอ้ได้เดี๋ยวนก็จะหมอตะคือเราอะตะก็น่าปะกะคือหมออะกว่าอายุจะเขาแล้วนก็จ้างกว่าแล้วชั่วโมงเนี่ยแกแล้วชั่วโมงปะกะคืออะก็มาได้เด้อเออสตูราดีสมาดีสโอได้ดีสเตเลโอเดสเตเลยุ่งปะคือน้องก็เนี่ยอายุปะกะคือแกปองยอเลอะชั่วโมงละติดลมหมอโน่เนี่ยแต่กันได้ความคิดนะติดลบเกวิดองกว่าปะก็ดีแหละอะก็แกละปะกยอนะกะเรื่องกว่าเกอะตัวเริ่มมอจ่ามือแต่ละจะก็เริ่มมาละใครเนี่ยแบบมาดีดีดาเกลีมอจ่าฮกว่าอะก็เตะละคาร์มอจะก็เริ่มมือจะก็เริ่มตามมาเริ่มมาเนี่ยอะเตเกบาจะก็เริ่มตามมาเนี่ยมาเกลีมอจ่าเดเวงกว่าอะก็เตะละคาเริ่มมือเลยไปตามมาเนี่ยเตเกละบาตาไปแบบมาได้ซอใจเดมอ วิลาเดชีเดคายแต่ละกว่าอะเกละปะกยอแล้วจะประสบความสำเร็จว่ะเพราะปะกยอแล้วความคิดติดลมเนี่ยอะชอมูระเตงกว่าอะเตเกเตเกเล่ชอมูนาเราเฮนก็จะมออะเมื่อมานะมีมีนะก็ซาอุเลยล่ะกว่าตชิคีคาเมียแต่ละเกปกยอเลอะตอะตซาอุลาลงกว่าตาอัมตาแม่งาวเนี่ยอะโกระไปที่ปัจจุบันหมอโกระไปเดงกว่าตาชโมละตมูตมูโรจะแกอะตชโมได้สัญญาปานเนบามาไม่ดีลอมูเลอะนก็จ้าเนี่ยกว่าโอเวมูจะโอมูโอคือจะหมอที่ชิซื้อคันเกเขากว่าเกเขาตัวดูดพลังงานหมอเพื่อแต่ละตัวดูดพลังงานที่เกเขาปกยอเลยค่ะเรื่องกว่าอะก็ขึ้นเนี่ยเขาเล ฮกว่าอะก็ดูในพลังงานแล้วก็เกมาห้าไม่ไปช่วยหมอก็ไพ่นะที่อะก็คอยเตะเขาแล้วตาแล้วตะเกงก็น่ารักตะมูสูตะมูสายดอในพลังงานแล้วก็เกแล้วเนี่ยก็ชราเราตีๆหมอคิดลุยค่ะแล้วกว่าก็เกปกยอเลปกยอแล้วความคิดโลเมียก็พลาดจะเขาตาละเกเพราะว่าตาอะเกปกยอแล้วความคิดโลชั่วโมงตะมือจะก็เตะละเดทีละเล็กละเตะได้ตานัตตะกลีตาตะมูสูมูสาวน่าจะจะหมอวิดองกว่าอะตะปอสิญญาตาเอตากุยได้วิดองกว่าความพอใจวิดองกว่าอะตะอะก็ปะมดสิญญาเตตากุยความพอใจเขาโอปกยอก็กันละตะสิญญาเดหมอแล้วตามือตาคือเลยมาซะดีลอ วิดองกว่าปกติแล အကဲရပကညောနော်ကိုအကအကတော်ရာဝဲနေမောကြကပကညောလความคิดติดลมเลยจะเขาประมาณนั้นลงมาชิกุชิเกเนาะแต่ไม่ละอาศัลลมมาพัดโดนมาเวเตอาราเวตาวิดมาเวลาก็ละอเกก็เรื่องใหญ่เลยหมอตาบาลาลามาเกจะก็ปัญหาชิกิเงี้ยหมอแล้วปที่แบบก็มาจากปกญอแล้วความคิดติดลมหมดแล้วนักก็จะเดี๋ยวก็เตละละราจะก็เลยอเกก็ปัญหาแล้วปที่แบบเนาะก็ว่าลุซอละที่แบบเวจะนี่ดูหมอจะแค่เบิ่งเลยก็น่าสักวิดูหมอ
กตลอสาคาเนอีเนหิเตบยาบลืทีแต่ที่ลอลอนมาตเนดิโซนเตตลอสาลีเนหิเตบยาจาเนตะเกโอแกแค่ละบกะโอบะปูขอ นแกดิโซดาคาลามา นมหากายตาตุบานายินเกมลอยเกโคนาปลีนตาแต่ดปลีตตีบากวาลกินารีกบาลลีเกลคีตเตติญาตตคียทีนแต่อคเนอีลนกตลอสาขอพลดีลอลากิโยเกตกาตบาลุนาคือยาลบา ปิกินมุทเนตาตบาเตตาเนยาลบากตลอสาคาเนอีนหิเตบยาบลืทีแต่ที่ลอลอนมาตเนดิโซนเตตลอสาลีนหิเตบยาจาเนตะเกโอแกแค่ละบกะโอบะปูขอ กนาเก Oh, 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 oh.